ลัคนาราศีมิถุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีที่พ้นทุกข์พ้นโศก มีเป้าหมายสำเร็จ งานรุ่งเรืองรักดังหวังชัดเจนครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาชาแนลนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับ เราจะมาดูคำทำนายนะครับ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ กับคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดนะครับ ลัคนาสถิตเมถุนครับ หรือคนที่เกิดในช่วงเวลาของราศีเมถุนก็มาดูได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นปีแล้วนะครับก็ขอ Merry Christmas นะครับ และ Happy New Year นะครับ แล้วก็เป็นช่วงหน้าหนาว ก็เลยมีหิมะตกมาให้ดูด้วยนะครับตรงนี้ และเนื่องในวาระดีขึ้นปีใหม่ครับ อาจารย์เกตเทวาก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่ร้ายๆนะครับ ที่ชาวลัคนาราศีเมถุนเจอมาเยอะแยะมากมาย ขอให้มันลายหายไปไม่เจออีกเลยนะครับ เพียงเลยนะครับตรงนี้นะ อันนี้ก็บอกไว้เลยนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าบุคลิกลักษณะนิสัยของคนที่เป็นลัคนาราศีเมถุนเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เริ่มเลยนะครับ เป็นคนสองบุคลิกครับ ก็สัญลักษณ์ใช่ไหมชายกับหญิง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเป็นคนสองบุคลิกสองอารมณ์ก็ว่าได้นะครับ เก่งในด้านการคิดพูดอ่านเขียนนะครับ โดยเฉพาะการพูดนี่แหละครับ เพราะดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเขาเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธ เพราะนั้นก็จะเรื่องการประชาสัมพันธ์ การค้าขายติดต่อเจรจาตัวแทนอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ และโดยส่วนตัวเนี่ยเวลาทำอะไรมันก็จะมีคำว่าเบิ้ลมีคำว่าสองอยู่ตลอดทำให้เราเนี่ยมีความลังเลอยู่บ้างนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมจะเข้มแข็งนะครับ และอ่อนไหวอ่อนโยนได้ในเวลาเดียวกันครับ นี่คือคนลัคนาราศีเมถุนนะครับ แล้วปีที่ผ่านมาครับ ใช้คำนี้เลยนะครับ ลากเลือดครับ คนก็ตกงาน เงินหมด เงินหาย เงินหด แฟนทิ้งเลิกกับแฟน ความรักไม่ค่อยสมหวังเปลี่ยนแปลง เหนื่อยเครียดกดดันนะครับ โอ้ถ้าเจออย่างนี้นี่ชัดเลยนะครับ คุณอยู่ลัคนาราศีเมถุนอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นมาฟังกันต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้ และเมื่อแม่นยำแล้วนะครับ ก็ได้โปรดเลยนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะให้กดติดตามตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งที แล้วก็คลิกคำว่าทั้งหมดอีกหนึ่งทีครับ จะเป็นรูปนี้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้เลยครับ เพราะเราจะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับ ไปฟังก่อนที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เลยนะครับ ที่มีมือถือนะครับ ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนอีกครับ เรียกว่าดีกับตัวคุณแบบสุดๆเพราะนั้นกดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยครับ แล้วก็กดสมัครเป็นสมาชิกด้วยกันก็ได้นะครับ ตรงนี้ และคำพยากรณ์นี้นะครับผมใช้ดาวจรนะครับของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมาถ่ายมันจะเป็นแค่ภาพรวมนะครับถ้าให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านด้วยนะครับบวกดาวจรนะครับถ้าสนใจก็ add ไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้าได้เลยนะครับตรงนี้ และต่อจากนี้ไปเรามาเชิญชมกันได้เลยนะครับว่าดวงดาวปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จะเป็นเช่นไรนะครับ และที่ผมมามาทางด้านซ้ายนี่คือ ไฮไลท์เลยนะครับที่ดาวพฤหัสย้ายสามครั้งดาวพฤหัสพักดาวเสาร์พักนะครับแล้วดาวพุธก็ย้ายแล้วก็พักอีกสามครั้งเช่นเดียวกันมีผลต่อดวงชะตาอย่างชัดเจนนะครับเพราะในคลิปนี้เราจะบอกวันเวลาเพื่อให้ ระมัดระวังหรือให้เร่งทำได้เลยนะครับตรงนี้ เริ่มต้นนะครับต้นปีครับ ต้องใช้คำว่าอดทนอีกนิดชีวิตจะดีขึ้นแล้ว นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า ทั้งดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะครับยังโคจรอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมิถุนเพราะนั้นก็เลยยังไม่เป็นไปตามที่ใจคิดมากนักแต่ถามว่าถ้าเทียบกับ ปีที่แล้วเป็นยังไงปีที่แล้วเรามีทั้งราหูเล็งดาว ราหูทับดาวเสาร์เล็งโอ้โหเรียกว่า ตีขนาบเลยนะครับเพราะนั้นโดนเยอะนะครับตรงนี้แต่อันนี้แค่ไปตกอยู่ในเรือนมรณะเท่านั้นนะครับยังไงก็เบากว่าแต่ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ข่าวดีครับนี่ไงครับรอแค่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาครับ สามสี่ เดือนเท่านั้นครับ พอพฤหัสย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะครับเรียกว่ามุมแห่งความสำเร็จเจอทางที่ใช่ เจองานที่ตอบโจทย์เจออะไรดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วนะครับจะเกิดในหลังวันที่ยี่สิบเก้ามีนาไปแล้วอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญจงมีเป้าหมายเนี่ย ที่ผมเขียนคำทำนายนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสจะไปโคจรอยู่ในเรือนสุภะครับ สุภะนี่คือมุมแห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากสำเร็จนะครับเราต้องตั้งเป้าไว้เลยอะไรที่ผ่านมาอะไรที่มันดราม่าที่มันทำให้เราเหนื่อยเจ็บท้อแท้สิ้นหวังจงลืมมันไปจงเอาไว้เป็นบทเรียนและเป็นแรงผลักดันนะครับนำไปสู่ความยิ่งใหญ่ครับคือไม่ทำผิดพลาดซ้ำสองอีกนะครับนี่แหละครับคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับเพราะดาวพฤหัสคือดาวแห่งความรู้ความรู้อยู่ในเรือนราหูคืออะไรมาจากการที่เราลองผิดลองถูกที่เราผิดพลาดมาเรื่องหลายๆปีที่ผ่านมาไงเราเก็บว่ามันเป็นครูให้กับเราแล้วก็นำไปใช้ในทางที่ถูกต้อง นะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จร่ำรวยดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ และที่ผมเน้นนะครับในเรื่องของการเดินทางเอ่ยดิวติดต่อกับต่างประเทศอะไรแบบนี้นะก็แน่นอนครับดาวพฤหัสไปอยู่ในภพสุภะนะครับก็เป็น มุมที่จะเกี่ยวกับต่างประเทศและไม่พอดาวเสาร์ยังเป็นเกษตราธิบดี ในเรือนมรณะมรณะเนี่ยแปลว่าต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยนะครับให้มีการติดต่อเดินทางหรือเราไปไม่ได้เพราะอาจยังติดเรื่องไวรัสอยู่ไม่เป็นไรเรามีโลกอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับออนไลน์โซเชียล ทำได้หมด อีเมลก็มีนะครับเพราะนั้นพยายามทำแบบนี้ก็ได้คือถ้าไม่ได้เดินทางก็ต้องมีการ connection หรือติดต่อนะครับกับคนนั้นคนนี้ยิ่งจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนยิ่งดีนะครับ และบางคนเนี่ย ไม่เจองานที่ใช่มาเป็นปีสองปีเลยนะมันดูมันทำแล้วมันไม่ถูกจริตไม่ถูกใจ แต่พอหลังที่ยี่สิบเก้ามีนาชัดเจนเลย นะครับเรียกว่าดาวดาวการงานเนี่ยกัมมะไปอยู่สุภะเนี่ยมันจะเจอแล้วไง ขณะงานเนี่ยมันต้องมีการเจรจาต่อรองงานที่เราทำเนี่ยมันต้องมีการแบ่งผลประโยชน์เราจะไม่ได้ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น หรือดีไม่ดีเนี่ยต้องไปทำในภาคกลางคืนบ่อยหน่อยนะเพราะไปอยู่ในเรือนพระราหูอันนี้ดูแบบ detail ไปเลย deep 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 กันไปเลย deep detail นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นแบบนี้แล้วราหูก็ไปอยู่ในเรือนวินาศเห็นไหมครับและดาววินาศก็จะเป็นรอยสถิตอยู่ในเรือนต่างๆเนี่ยแสดงว่างานที่เราทำบางครั้งก็ต้องมีแบบเขาเรียกว่าแบ่งผลประโยชน์หรือมีแบบว่าเบื้องหลัง มีแบบว่า ออนไลน์อ่าเห็นไหมมีอะไรที่มันจะต้องแบบว่า ทำในลักษณะที่ไม่ได้เปิดเผยตัวตนมากนักหรือบางครั้งถ้าไม่ตรงกับที่เราเรียนมาก็ไม่ต้องเป็นกังวลทำไปเลยเดี๋ยวสักพักไอ้ที่ไม่ตรงไม่ตรงอ่ะมันจะทำได้ดีกว่าที่ตรงอีกนะครับนี่บอกอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นทำได้เลยนะบอกไว้ก่อน แล้วต่อมาครับ ช่วงที่ต้องระวังเอกสารสัญญาการงานยึกยักชะลออะไรแบบนี้นะ หรือทะเลาะกับคนในบ้านของหายโจรขโมยขึ้น รถมีปัญหาคิดก่อนพูดก่อนโพสต์คืออันนี้บอกเลยว่ามันมันเกิดขึ้นได้จริงๆนะครับและอยู่ที่พื้นดวงด้วยถ้าพื้นดวงมีเนี่ยโอ้โหแล้วว่าโอกาสเกิดเยอะมาก เพราะอะไรเพราะดาวพุธเป็นโคจรเจอพระราหูเขาเรียกพุธอันธพาลวิวาทราหูและดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเราและในจังหวะที่เกิดดาวประจำตัวเราคือดาวพุธเนี่ยไปอยู่ในเรือนวินาศอีกแล้วเจอพระราหูอีกแล้วเกิดเมื่อไหร่ล่ะนี่ครับซ้ายมือดาวพุธสถิต ราศีพฤษภยี่สิบเก้าเมษายนถึงสองกรกฎาคมจำง่ายๆก็คือพฤษภากับมิถุนาครับสองเดือนนี้ระวังให้หนักอย่าไปทำอะไรที่มันล่อแหลมสุ่มเสี่ยง นะครับหรือไป ทำอะไรพวกใต้โต๊ะ พวกติดสินบนอะไรมากๆไม่ถูกกฎหมายอย่าไปทำนะไม่งั้นจะมีปัญหาได้ในช่วงนี้นะครับอันนี้ฝากไว้เลยนะและช่วงที่มันรุนแรงหรือเยอะที่สุดเป็นมากก็คือช่วงที่ดาวพุธพักราศีพฤษภก็คือยี่สิบเอ็ดพฤษภาถึงแปดมิถุนายนนะครับอันนี้ก็ซอยย่อยลงไปให้ชัดเจนเข้าไปอีกว่า ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นไม่ควรที่จะไป พูดเจรจาจะโพสจะอะไร นะครับอันดับแรกจะเซ็นอะไรต้องตรวจสอบหรือบางครั้งยังไม่ต้องเซ็นให้คนอื่นทำไปก่อนอะไรแบบนี้นะครับการงานแน่นอนเพราะดาวหูเนี่ยก็คือดาว ตัวแทนที่ดาวพฤหัสไปลอยอยู่ไงถูกไหมครับเพราะพฤหัสไปอยู่ในเรือนพระราหูเพราะฉะนั้นมันก็จะมีลิงก์กันเรื่องงานด้วยงานก็จะยึกยักได้ดาวพุธเป็นดาวตัวเราจะเจ็บป่วยก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะมีความลับเปิดเผยอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ และที่ว่าทำไมเป็น เกี่ยวกับบ้านก็ดาวพุธอีกอีกเรือนหนึ่งก็คือพันธุพันธุเป็นวินาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้หรือของหายหรือมีขโมยขโจรอะไรอย่างนี้ได้หมดเพราะฉะนั้นถ้าเราจะป้องกันอย่างไรก็คือเราก็ต้องจะมีติดกล้องวงจรปิดนะครับหรือพยายาม เรียกว่า save อะไรให้ได้มากที่สุดรถก็ต้องพยายามตรวจเช็คให้ดีนะครับอันนี้ก็ชัดเจนเราก็จะ เรียกว่าทำได้นะครับตรงนี้นะอันนี้ก็เลยบอกเลยนะครับว่าเตือนไว้ก่อนเลยบอกกันล่วงหน้าย้ำกันให้เห็นภาพชัดเจนนะครับตรงนี้แล้วช่วงนั้นเนี่ยดาวพฤหัสพักองศาอีกนะครับวันที่สิบหกมิถุนาถึงยี่สิบหกตุลาเลยครับ เห็นไหมครับพฤษภามิถุนาดาวพฤหัสก็มาพักอีกตัวช่วยก็จะน้อยลงไปนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ต่อมาการเรียนดีขึ้นเมยอคืออะไรครับเมษาไปแล้วครับ เพราะดาว พฤหัส นะครับโคจรอยู่ในเรือนสุภะนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เลยบอกเลยนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าดีขึ้นได้นะครับตรงนี้การเรียนการอ่าน มีเกณฑ์สอบติดนะครับสุภะคือสำเร็จไงหรือบางคนไปเรียนออนไลน์แล้วดีเห็นไหมเพราะอยู่ในเรือนพระราหูได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเรื่อง ลูกเรื่องบริวารครับ อันนี้ก็ต้องบอกนะคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเดินไม่ค่อยดีครับยึกยักมีปัญหาแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่เดินดีทั้งปีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับแต่เนื่องจากดาวปุตตะเนี่ยไปเล็งกับดาวมฤตยูมฤตยูคืออะไรที่มันแปลกใหม่ innovation ต้องเปิดใจฟังความคิดเห็นใหม่ๆนะครับและจะเกิดความเข้าใจลูกก็จะสุขใจที่จะอยู่กับเราเห็นไหมก็ครอบครัวสมานฉันท์บริวารก็ชอบเจ้านายแบบนี้ก็จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองและก็ร่ำรวยนะครับได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ส่วนความรักครับก็คือดาวพฤหัส นี่แหละครับไปอยู่ในภพสุภะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามีนาเห็นไหมหลายๆอย่างหลังวันที่ยี่สิบเก้ามีนานี่สตาร์ทเริ่มดีหมดเลยนะครับผมใช้คำว่าเริ่มดีนะยังไม่ได้ว่าลงเอยนะคนโสดมีเกณฑ์เจอจากแดนไกลเพราะดาวคู่ไปอยู่ในสุภะถ้าอยากเจอทำไมต้องออกบ่อยๆนะครับเดินทางบอกไปแล้วนะครับไปวัดไปทำบุญไปสัมมนาไปอะไรไปได้หมดไปเที่ยวได้นะครับแต่ต้องเรียนรู้กันก่อนนะครับอย่ารีบร้อน นะครับตรงนี้ ไปดูดูแล้วเนี่ยอยู่ในเรือนพระราหูก็ต้องเป็นคนมีตำหนิแหละนะเคยมีครอบครัวต่างชาติคนสู้ชีวิตลูกกำพร้าอะไรแบบนี้นะครับก็จะได้เจอนะครับก็ค่อยเรียนรู้กันไปก็ได้คนมีคู่เป็นไงครับให้พากันทำมาเก็บเงินเพราะอะไร เพราะว่า ดาวพฤหัส เป็นดาวภพปัตตนิก็คือคนรักนะครับและสองก็คือกรรมะคืองานมันดาวดวงเดียวกันเพราะนั้นก็ช่วยกันทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองกันก่อนเพราะช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเราโดนกระหน่ำ summer sale ไปเยอะนะเจ็บมาเยอะเพราะนั้นเราก็ตั้งใจทำมาหากินแล้วก็ทำบุญไปด้วยรายได้ส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญด้วยกันบ่อยๆเขาเรียกเป็นคู่สร้างสร้างบุญมันจะทำให้เราอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับมีความสุขไม่ค่อยทะเลาะกันนี่บอกอย่างนี้นะ แต่ถ้ามีช่วง ที่อาจจะน้อยๆกันไปก็ช่วงดาวพฤหัสพัก สิบหก มิถุนายนถึง ยี่สิบหก ตุลาเห็นไหมบอกรายละเอียดไว้ชัดเจนเลยนะครับคลิปนี้ใครมาฟังถือว่าโชคดีมากนะครับ สุขภาพ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ายังต้องดูแลอยู่นะทั้งดาวประจำตัวเราดาวพุธเดินพักองศาผิดปกติสามครั้ง แล้วก็ดาวเสาร์ยังลอยอยู่ในเรือนมรณะนะครับเพราะนั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกระดูกฟันโรคเก่ากำเริบนะครับ ช่องท้องลำไส้เนี่ยจะเป็นในช่วงยี่สิบเก้ามีนาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยจะกินอะไรต้องดูอาหารให้มันถูกกับธาตุเรานะครับตรงนี้ แล้วถ้าเป็นฟันไปแล้วก็ต้องไปหาหมอฟันอะไรอย่างนี้นะครับที่วางสามช่วงมีช่วงไหนบ้างเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงแรกเนี่ยไวเลยนะครับพักราศีมังกรเนี่ยเรือนมรณะเลยนะยี่สิบสามมกราถึงสิบเอ็ดกุมภาเนี่ยก็จะเริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่อะไรได้แล้วนะครับ ช่วงต่อมานี้จะหนักกว่าครับคือยี่สิบเอ็ดพฤษภาถึงแปดมิถุนายนนะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับช่วงสุดท้ายราศีกันนะครับสิบห้ากันยาถึงสามตุลาเห็นไหมฝากไว้ด้วยนะครับสามช่วงเวลานี้ดูแลสุขภาพให้เยอะๆและออกกำลังกายด้วยก็จะช่วยได้ครอบครัวก็เหมือนกันครับเพราะเป็นดาวพุธเหมือนกันนะสามช่วง มกรานะที่บอกนะครับแล้วยี่สิบเอ็ดพฤษภาสิบห้ากันยาถึงสามตุลาก็ดูจากภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยแต่โดยรวมถือว่าครอบครัวดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะครับ โชคลาภสดใสครับดาวอังคารเต้าเรือนลาภะครับปีที่แล้วเดินไม่ดีเลยนะครับครึ่งปีหลังมานี่ไม่ค่อยถูกไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้แต่ ปีสองพันสิบสี่ดาวอังคารเดินดีทั้งปีครับเพราะฉะนั้นนี่สุขสดใสเลยถ้าใครพื้นดวงมีอยู่แล้วก็จะถูกเยอะมากนะครับถ้าใครพื้นดวงไม่มีนะก็จะถูกและถูกนิดเดียวนะครับแต่ที่ผมให้เดือนไปเลยนะคือมกราดาวอังคารเป็นเกษตราธิบดีเรือนลาภะ ช่วงมิถุนากรกฎาดาวลาภะไปรออยู่เดือนการเงินครับเด่นสองสามเดือนนี้เลยนะครับ แล้วถ้าอยากจะได้ทำไงครับเทคนิคคือขอพรเทพนักรบสิครับเพราะดาวเจ้าเรือนลาภเป็นดาวอังคารอังคารคือดาวทหารดาวตำรวจดาวนักรบครับ ทำได้เลยนะสองไปทำบุญสร้างโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์หรือโลงศพไงเพราะดาวเสาร์อยู่ในเรือน มรณะนะครับก็ความเป็นความตายก็ไปทำได้เลยนะครับ เนาะหรือจะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์สังฆทานยาไหว้ปู่ชีวโกมารภัจอะไรแบบนี้นะครับ ทำได้หมดเลยนะครับตรงนี้บริจาคเรื่องอื่นๆทำไปเลยครับยิ่งดีครับตรงนี้นะอันนี้เราก็พูดได้เห็นภาพนะครับว่าหลังยี่สิบเก้ามีนาชาวลัคนาราศีเมถุนดีใจด้วยดีขึ้นแน่นอนนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเราจะดูแบบเจาะลึกจัดเต็มนี่เลยครับรับดูดวงส่วนตัวและออกอีเวนต์นะครับ ทุกเรื่องครับตามภาพที่ขึ้นเลยครับ การงานความรักครอบครัวสีเลขมงคลลายเซ็นทุกเรื่องมีปัญหามีทางออกครับ ดูหมดเนี่ยดูไม่กักเลยนะครับ เพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับถ้าสนใจทำยังไงครับนี่เลยครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนในไลน์พิมพ์ at sign G R E A T A W A หกห้าครับ เกตเทวาหกห้าครับแล้วกดคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่าเพิ่มเพื่อนตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ถ้ากดผิดแล้วก็ไปติ๊กตรงคีย์บอร์ดเมนูนะครับแล้วก็บอกว่าจองคิวดูดวงค่ะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะมีแอดมินมาคอยตอบให้นะครับ และนี่ฝากไว้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับหลังโควิดไวรัสหมดไปแล้วเนี่ย รับออกอีเวนต์นะครับตรงนี้รับรองสนุกสนาน ได้สาระความรู้วางแผนชีวิตและความบันเทิงกลับไปแน่นอนสนใจก็แอดไลน์ ไอ ไลน์ แอส ไอ เกตเทวาหกห้าได้เลยนะครับเป็นไลน์ Official ครับไลน์ทางการ แล้วสุดท้ายฝากไว้เลยนะครับถ้าอยากรู้ลัคนานะครับเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีครับฝากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับพศเกิดจังหวัดเกิดด้วยเฉพาะใต้คลิปนี้เท่านั้นครับดูให้อย่างแน่นอนผูกดวง บอกลัคนาให้ฟรีครับแล้วอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกตเทวา